สะระแหน่กระถางนี้ก็ปักชำได้ประมาณ สองสัปดาห์แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มที่จะมียอดที่ยาวแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหม ยอดเขาเริ่มที่จะยาวแล้วก็แสดงว่าเขาเริ่มที่จะเลื้อยนะคะ ก็คือว่าถ้าเผื่อยอดเขายาวมากๆนะ เขาก็จะเอนราบไปกับดินนะคะ แล้วเขาก็จะเหมือนเหมือนเขาจะเลื้อยอะ่ะ พี่อ้อก็เลยจะมาตัดยอดนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใหม่แล้วก็มีต้นที่สั้นนะ ไม่อยากที่จะให้เขาเลื้อยนะคะ เพราะถ้าเกิดเขาเลื้อยนะ มันก็จะรกอยู่เต็มกระถางเลยค่ะ แล้วเวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ย มันก็จะใส่ลำบากนะคะ ก็เลยอยากจะให้เขาเป็นต้นที่ตั้งขึ้นแบบนี้นะ ถ้าเขาเลื้อยแล้วต้นเขาก็จะยาวแล้วก็จะนอนราบไปกับดินนะคะ แล้วใบเขาก็จะไม่ใหญ่ด้วยนะ ถ้าเผื่อเราตัดยอดเขาเนี่ย ก็จะทำให้ใบเขายังคงใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็จะมีใบแตกออกมาใหม่เยอะเลยนะคะ พี่อ้อก็ไม่ได้ปลูกเก่งหรือว่าเป็นกูรูนะคะ แต่ว่าก็จะสังเกตเอานะ มีความรู้สึกว่าถ้าเผื่อต้นเขายิ่งยาวขึ้นเนี่ย พอเขายาวมากๆเนี่ย เขาก็จะเลื้อยแบบนี้นะคะ ต้นเขาก็จะล้มแล้วก็จะเลื้อยแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อ้อก็เลยจะมาตัดยอดเขานะ ก็จะทำให้เขาแตกยอดใหม่ด้วยนะคะ กระถางนี้ก็ชำได้ประมาณสองสัปดาห์นะคะ สะระแหน่เนี่ย ถ้าเผื่อเราชำด้วยยอดก็จะทำให้เราได้กินเขาเร็วนะ บางทีเวลาเราเพาะจากเมล็ดเนี่ยก็จะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะคะ บางคนเขาก็บอกว่าขึ้นยากมากนะคะ พี่อ้อก็มีความรู้สึกว่าเออมันมันขึ้นยากจริงๆอะนะ ส่วนใหญ่ก็เลยปักชำจากจากยอดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่นะ แล้วก็จะมีใบที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ การดูแลก็แล้วแต่นะ บางคนเขาก็ปล่อยนะคะ เขาก็ไม่ตัดยอดนะ แต่สำหรับพี่อ้อแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าเรายิ่งตัดยอดเขานะคะ เขาก็จะยิ่งงาม แล้วก็จะแตกพุ่มนะคะ ก็เลยชอบที่จะตัดยอดไม่ให้เขายาวนะ แล้วเดี๋ยวยังไงพี่อ้อก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันอีกทีนะคะว่าหลังจากที่เขาแตกยอดออกมาแล้วเนี่ย เขาจะเป็นพุ่มงามแค่ไหนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ